เราจะมาทายมีมที่ใช่มีมที่ชอบตอบถูกเอาไปเลย มีมทองคำพี่ป๊อปก่อน
ไนกี้ไนกี้ปลาสลิดใส่รองเท้า
ปัง ทาราริทาราระ
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
จารากานีอ่าไก่ทองมาทางนี้
รุมบาดิโรคอคดิโลรุมบาดิโรครอคดิโล
Bombardiro crocodilo.
ไปปัง ดรุมดรุมบรบุม
รองเท้าไม่ล้าง เล็บครบข้างนี้
บรุมบรุมบาดาบริมบรุมบรุมบาดาบริมดูจะไม่ได้แล้วเหรอบรุมบรุมบาดาบริม
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di
เฮ้ย น้ำลายเต็มจอ
ปังไป แฮร์รี่ป๊อปเปปเปอร์
เครื่องบินปรัดกรีปรีปรีก
บอมบอมบินีกูซานินีบอมบอมบินีกาซินีบอมบอมบินีกูซินี
Bombombini gusini.
ปังไป อะไรวะ ทาราลิทาราลา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นั่นปลาฉลาม
กุ้งชิมแปนซีการักรีวัสรีตริปิตราปีตราปตริ บราเฮ้ย
Trippi troppi, troppa trippa.